เอาไปทางนี้โอ้ยน่ากลัว
ของใครของพี่เหรอ
ไม่ใช่ของพี่แน่
โอ้ไม่เอาไม่พูด ไม่ พูดถึงช่องกันนะ <laughs> พี่ทำคลิปสิอ่ะคุยถึงพี่
ๆได้
คุยถึงช่องพี่ โอเค นี่นะคะ อันนี้หนู
ฝั่งซ้ายจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ไม่เจ็บหรอ
มันเจ็บอยู่พี่เดี๋ยวมันไม่ค่อย
แต่หนูเจ็บข้างนี้มากกว่าหรอ
ใช่ ถ้าเกิดว่า เราเอาเหมือนถ้าเราใส่ถุงเท้าเงี้ยมันก็จะเจ็บตลอด
อือฮึ อือฮึ หนูคนต่างจังหวัดไหมคะ
ใช่ครับ
เชียงราย
เชียงใหม่ครับ
นึกแล้ว
พี่เป็นคนที่ไหนเอ่ย
พี่คนใต้
อ้าวคนใต้ผมนึกว่าพี่เป็นคนเชียงใหม่
แต่ว่าหนูแต่หนูเหมือนแบบ คน
คนชาติพันธุ์ครับ
นั่นแหละ
ผมเป็นคนม้งครับผม
นั่นแหละ หนูเหมือนกับ ลูกค้าพี่เอื้อมเขาเป็นคนเชียงใหม่เชียงรายเชียงรายไง
หน้าออกจีนๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหน้าออกจีนจีนเออมีลูกค้าคนหนึ่งเป็นคนจีน
หน้าออกจีนๆใช่ไหม
แต่ใช่ไม่ได้มานานแล้วสงสัยหายละ
อืม
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
อือฮึ
เคยมีมาใช่ไหม
โอ้โหเยอะ โทษนะคะนิดนึงนะ
ครับ
โอเค โอเคแต่พี่เอื้อมงัดก็คือออกเลย อันนี้เราพักอยู่แถวไหนคะ
ฮะ
หนูพักอยู่แถวไหน
เนี่ยอยู่แถวใกล้ๆกับตลาดประชานิเวศตรงนี้เองพี่
อ๋อก็ใกล้ๆกับพี่เอื้อม นิดนะลูก
ครับ
ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ไหนเอ่ย โอ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย
อือฮึ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่เอื้อมกดก่อน
ครับ
เจ็บไหมเหมือนยังมีไหม
อ่า มัน มันตอนนี้มันยังอาจจะแสบๆอยู่
แสบแสบอ่ะคือสเปรย์แต่เดี๋
ครับ
ยวดูลองกดดูก่อน
ได้ครับ
อ่ะตัวหนูลองกดดู
อ่าไม่เจ็บแล้วครับพี่แต่มันคงจะแสบเพราะเป็น
อืม สเปรย์
ตอน ใช่เพราะว่าตอนเพิ่งดึงออกด้วย ไอ้ข้างซ้าย น่าจะเล็กอยู่
อันนี้ทะลุพี่ว่าทะลุนิดนะคะ นิดเดียวนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เราเก่งมากลูก โอ้ยพี่เอ็มขอโทษนะ
ป๋าขอ กำลังใจหน่อย
โทรหาแฟนเหรอ
ออกหรือยังพี่
ออกแล้วลูกใหญ่มาก
โอ้ย
หืม ลูกดู
ลึกเพราะว่าผมเคยตัดเข้าไปข้างในไงเจ๊
เดี๋ยวถ้าเรียกเจ๊นี่เดี๋ยวจะคิด2 เท่า
อ่ะ อ่ะขอโทษครับคุณพี่ ผมเคยข้างนู้นอ่ะแผลมันเคยแบบว่าฉีกหมดแล้วนะ
อือหืออือหือ
ผมเคยตัดเข้าไปแล้วครั้งหนึ่ง
อือหือ
แล้วทีเนี้ยมันก็ เหมือนมันจะหายไปนะช่วงหนึ่ง
อือหือ
แล้วพอมันยาวมันก็กลับมาเป็นอีก
โห สงสารหนูจังเลย
เล็บจะหลุดไหมเนี่ย
หืม โอ้ย
ออกมาได้ใช่ไหมฮะ
ออกมาแล้ว นี่หนูทำงานอะไรเนี่ย
เป็นเมื่อก่อนอยู่รถทัวร์ครับเจ๊ เอ้ยคุณพี่
อาจจะคุณพี่อะไรก็ได้อะแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ย้ายมาอยู่เป็นแผนกพัสดุครับ เพราะว่ารถทัวร์มันปิดไปแล้วครับ
ที่ไหน อืม
พี่รู้จักบริษัทสยามเฟิร์สไหม
อือฮึ
นั่นแหละ อยู่รถทัวร์มา5 ปี
เฮ้ย
กั้นใจ
โล่งไหม
โล่งครับพี่ แต่ว่าตอนนี้มันยังแสบอยู่
อือหือ หนูดูของหนูสิ
ผมไม่มีอะไร <laughs> ไอ้แบบนั้นเลยอ่ะ
หืม ไม่มีอะไรคืออะไร
คือแบบไม่มีอะไรแบบให้จับ
โอ้โห ใหญ่มากเลยอะลูก
ไหนครับ
เอาต้องตั้งไว้ตรงนี้ ถุงมือพี่มันแดง
โอ้ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ฮะ
พี่ลงคลิปอยู่ใช่ไหม
ลอง
ลงเอาไว้เดี๋ยวผมค่อยไปดู
อือหือ
เนี่ยผมดูขอดูหน่อยพี่
นี่เราเป็นมานานยัง
อ่ะ เหมือนกันเลย
เอาไปลูก เอาไปเลย
ตอนแรกอะมันด้านขวาก่อน
อืม
แล้วพอสักแป๊บนึงมาเป็นด้านซ้ายต่อ เอ้ย ตอนแรกด้าน ซ้ายก่อน แล้วค่อยมาเป็นด้านขวา
อืม อืม อือหือ
โห นี่มันรากฟันเลยนะเนี่ย
ใช่อะเจ็บมากเลยเมื่อกี้ ก็สุดๆ
เจ็บมากแต่ผมก็แบบ มันคือเจ๊เข้าใจไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรแบบกอดหรือแบบ
ฮะ
กัดอะ แต่มันคงมันไม่ได้เจ็บเท่าเหมือนตอนถอนฟัน
นี่นะ
นี่ผมทนได้
หนูเดี๋ยวของหนูเนี่ยนะ เดี๋ยวพี่เอื้อมจะต้อง เลาะตรงนี้ดูนี่นะคะ
ครับ
พวกอย่างนี้เนี่ย หนูจะต้องคอยเลาะออก
พวกผมก็เลาะออกตลอดอันนี้ล่าสุดที่กำลังจะออกแต่ว่าคือประเด็นก็คือว่ามันเจ็บแผลไงฮะ
อือหือ
ผมก็เลยเอาออกไม่ได้
เนี่ย หนูเลาะออกนะ แต่หนูจะต้องใส่ยาดูแลเรื่องแผลให้ดีนะ
ครับนี่มันรากฟันเลยชัดๆเดี๋ยวถ่ายไปให้แฟนดูดีกว่า อันนี้ฟันซีกหนึ่งเลยเนี่ย สงสารก็สงสาร
อืม อ่ะ เดี๋ยวพี่เอื้อมทำแผลให้
ครับ